Honda Jazz หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันแปด สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง พร้อมกับสปอยเลอร์ ฮะ ราคาไม่ถึง สามแสน ด้วยนะ ใครที่สนใจหรือหาอยู่ติดต่อมาได้เลย
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลย Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันแปด นะคะสำหรับตัวรถคันนี้ราคาไม่ถึง สามแสน ด้วยเลยนะคะ จะพามาชมรีวิวของคันนี้กันนะคะ แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก่อนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางบริษัทด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลย เฮ้ย คุณ คุณมานั่งทำอะไรในรถครับเนี่ย
รีวิวด้วยดิ
เฮ้ย
ได้ไหม
รีวิวด้วยเหรอ
ได้ไหม
ได้อ่าได้เลย
ได้ใช่ไหม
ได้เลย
โอเค
อ่ะยังไงต่อ
เข้าเรื่องยัง
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
จะให้ใครเป็นคนพูด
คุณดิ
อ่าโอเค
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้เป็นแจ๊สตัวท็อปเลยปี
อ่ะ
สองพันแปด นะครับ ก็เป็นแจ๊ส จีอี
ค่ะ
แจ๊สโฉมที่เป็นโฉมที่สองอ่ะนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี
อืม
จี ดี จี อี แล้วก็ จี เค ตัวนี้จะเป็นโฉมที่สองนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นตัวท็อปเลย
ค่ะ
นะ ก็อย่างที่เห็นนะ ตรงนี้เขาจะเขาเปลี่ยนกระจังหน้ามานะ จากเดิมที่มันจะมีโลโก้ตัว H มาใช่ไหมตัวนี้จะเปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่แล้วก็มีสติกเกอร์
อ๋อ
Mugen มาให้นะครับ Mugen ก็คือจะเป็นชุดแต่งของ
อ๋อ
Honda เลยที่เขาดิวกันมานานนะครับนี่
อืม ค่ะอุ้ย อย่างคันนี้ทะเบียนอะไรคะเนี่ย
มี ทะเบียนใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะเป็นยอหญิงตอมันตัก สองศูนย์หนึ่งสามกรุงเทพมหานครนะครับเลขนี่เหมือนเลขปีคศเลยนะ
อืม อ่า จริงเหรอใช่ใช่สวยนะ
ใช่ไหมสองศูนย์หนึ่งสามไง
เลขสวย
ใช่
อ่ะ คันนี้ยังไงต่อ
แล้วก็ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนี่
อืม
ไฟตัดหมอกคือเดิมๆจากโรงงานนะ แล้วก็มาพร้อมกับสเกิร์ตแต่งรอบคัน
ค่ะ อ่า
นะครับนี่สภาพยังดีเลยนะ คือสีอ่ะ
ค่ะ
สีแบบสดใหม่มากๆเนี่ยดูนะ
ใช่
ใช่ แล้วก็กันชนเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าคือแทบจะไม่เคยแกะเลยอ่ะนะคือดูช่องแก๊ปดิ
โอ้
ช่องแก๊ปคือเขาแบบเขาแบบเรียบเนียนมาก
สนิทใช่ไหมอ่า
ใช่สนิทมากนี่ล้อแม็กของตัว SV นะก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับสี่รูลายแบบนี้เลย
อืม
ให้ดูจานเบรกก่อนนะ นี่จานเบรกคือสภาพดีมากอ่ะ คือไม่เป็นรอยคลื่นเลยอ่ะ
โอ
นะครับนี่แบบที่เห็นเลย
้
แล้วก็ล้อคันนี้จะได้เป็นล้อขอบ
ค่ะ
สิบหก
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวท็อปก็คือจะเป็นขอบ สิบหก แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นไปถึงตัวรองท็อปจะเป็นขอบ
อ่า
สิบห้า
อืม อย่างคันนี้นี่เขาได้ยางมิชลินด้วยนะคะ
นะครับ
ปีสองพันสิบเก้า
ใช่
นี่สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก
ใช่แล้ว
ก็ถือว่าใช้งานได้อีกแบบได้อยู่อ่ะ
ใช่แล้วก็ดูนี่ดูดอกยาง
อ่า ค่ะ
คือแบบยังใหม่ๆอยู่เลยอะนะสะพานยางยังเหลือๆเลยนะครับ
อืม
เนี่ยถ้าให้ดูจากตาเปล่าน่าจะเหลือประมาณสี่มิลได้
โอ้
นะครับ
ค่ะ
ก็เยอะนะ
เมื่อกี้นี้แอบดูรอบคันมาค่ะ เห็นแบบว่าโลโก้
อ่ะ
Honda ที่กระจกอ่ะ อยู่ครบทุกจุดเลย
ใช่ ครบทุกจุดเลย อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นกระจกเดิมๆนะจากโรงงานนะครับนี่ก็จะมีโลโก้
อ่า ค่ะ อืม
Honda อยู่นะ
ใช่
นี่แล้วก็คันนี้นะกระจกมองข้างจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว
โอ้อันนี้เดิมๆเลยไหม
นี่อยากให้ เดิมๆเลยอยากให้ลูกค้ามาดูรถจริง
อ๋อ
คือสีอ่ะ สีมันมันสวยมากนะครับ
ใช่
สีขาวนะ ถ้าเกิดปีลึกๆอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่จะเริ่มเริ่มเริ่มเหลืองแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ว่าคันนี้ยังขาวอยู่เลย
อืม
นะแบบ ขาว
อันนี้เขาเรียกขาวอะไรอ่ะ
ขาวใสเลย
ขาวโอโม่ไหม
ไม่โอโม่
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าขาวใส
ขาวใส
ใช่
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
นะครับนี่แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ด้วยนี่
อืม
และแจ๊สนะคือกระจกเขาจะเยอะเป็นพิเศษนะเวลาเลี้ยวอย่างเงี้ยในมุมอับอ่ะบางทีถ้าเป็นทรงรถเก๋งซีดานอ่ะมันอาจจะบังตรงเสาเอไงมันอาจจะมองได้ไม่ชัดแต่ว่าตัวเนี้ยคือแบบดีอ่ะ
อืม คือเหมือนแบบว่าภายในมองมาโปร่ง
ทัศนวิสัยคือดีใช่ นี่สภาพรถนะครับ
อ่ะ เอ้ยอันนี้แวบๆเหมือนเห็นสเกิร์ตด้านข้างมาด้วยเลย
ก็สเกิร์ตรอบคันเลย
รอบคันเลยใช่ไหมอ่า
ใช่รอบคันเลยสเกิร์ตรอบคันนะต่ำๆต้องมีหลักหมื่นนะครับ
หลักหมื่นอ่ะ
แต่ว่านี่เราขายพร้อมราคาตัวรถเลย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้ก็ยังเป็นดิสเบรกอยู่สี่ล้อนะครับถ้าเป็นโฉม
ค่ะ
จี เค ขึ้นมาเนี่ยด้านหลังจะเป็นดัมเบรก
อ๋อ
ใช่ นะนี่ก็คือบอกว่าเก่าแต่ก็เก่าอ่ะเพราะว่าดิสเบรกสี่ล้อนี่ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามนะครับ
อ่า อันนี้ไฟท้ายเป็นหลอดไส้ไหม
นี่เป็น เป็นหลอดไส้ธรรมดา
อ่า
นะครับ
ไฟท้ายหลอดไส้
ใช่นี่สติ๊กเอ้ยไม่ใช่สติ๊กเกอร์สิอ่าสเกิร์ตด้านหลังนะครับก็มีแบบเหมือนเป็นท่อแต่งมาให้เป็นคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยอย่างนี้นะครับเซ็นเซอร์หลังอีกสองจุด
ค่ะ โอ้ อ่า เซ็นเซอร์สองตัวเลย
ใช่เซ็นเซอร์สองจุดเลย
โอ้โห
นะครับแล้วก็สเกิร์ตสเกิร์ตเอ้ยไม่ใช่สเกิร์ตดิสปอยเลอร์ใช่สปอยเลอร์ด้านบนก็เป็น
สปอยเลอร์อ่า ค่ะ
Mugen ด้วยนี่มีสติกเกอร์ Mugen แปะมานะครับ
โอ้ อืม
มาดูที่ห้องสัมภาระท้ายกันดีกว่า
โอ้โห
ยังยัง
อ๋อ ยังยัง
ยัง
อ๋อ ยัง อ่ะ
นะครับนี่ถาดท้ายถาดท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะถาดท้ายแจ๊สนะครับนี่อ่าสภาพรถก็คือสวยงามนะครับเดิมๆท้ายเดิมๆเลย
ค่ะ ขาท้ายเดิม อันนี้เขาปูแบบว่าราบเป็นแบบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาเบาะขึ้นมาให้ให้ดูว่ามันจะเป็นประมาณไหนใช่อันนี้คือสามารถใส่มอไซค์เข้าไปได้เลยนะ
อันนี้ปูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม อ๋อ จริงเหรอ
ใช่นี่
ใครเขาจะเอามอไซค์ใส่เข้าไปคะ
เอาจริงๆเวลาแบบไปไปปิกนิกอะไรเงี้ยนี่
จริงปะเนี่ย หัวโขก อ่ะ
นี่ก็จะประมาณนี้นะครับห้องสัมภาระท้ายนะก็กว้างนะคือแค่นี้ก็กว้างแล้วนะ
ค่ะ
นะครับถ้าพับเบาะลงไปก็ก็คือแบบ
เดี๋ยวเรามาแง้มดูด้านล่างหน่อย
จะกว้างกว่าเดิมอีก อ่ะนี่มาดูหลุมเรายางอะไหล่กันบ้างยางอะไหล่ก็คือได้เป็นล้อ้ล้อกระทะนะแต่ว่าคือขนาดล้อก็คือเท่าเท่ากันเลย
โอ ค่ะ
นะครับนี่
นี่ให้ดูรอยซีลต่างๆ
อ่ะแนวซีลนะครับ
ค่ะ
เป็นสีไข่ถูกปาดแบนเรียบแบบนี้อ่ะอย่างที่เห็นกันอันนี้คือท้ายเดิมๆนะครับท้ายเดิมๆท้ายเดิม
อ่า ท้ายเดิมเลยตัวซีลทุกอย่างอยู่ครบ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างไหม
อ่ะมาดูด้านหลังก่อนก็ได้นี่
ค่ะ
คือนี่ให้ดูเลยเสาต่างๆนะเม็ดอาร์คนะครับ
สองต่าง
เดิมๆนี่เห็นไหมมีรอยมือจับชิ้นงานยังอยู่ด้วย
ค่ะ
นะนี่เดิมๆเลยเม็ดอาร์คครบๆนะ
เช็ดนั่งให้
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เบาะเนี่ยคือไม่ขาดเลยนะ
ค่ะ อืม
ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแบบเปื่อยเลยใช่ตรงบันไดเนี่ยคิ้วบันไดก็จะเป็นคิ้วโครเมียมมาให้คือเป็นชุดแต่งอะ
ไม่มีช้ำนะ ใช่ อืม ค่ะ
ชุดแต่งง่ายๆเลยนะครับนี่
เบาะนี่ไม่ช้ำเลยนะ ได้เบาะหนังสีดำอีก
ไม่ช้ำเบาะหนังด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็ตรงพนักเท้าแขนเนี่ยก็จะมีหุ้มเคฟล่ามาให้นะ
อืม
สวยๆนะครับคือแบบดูทรงสปอร์ตอะนะนี่ไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่า
อืม
นี่ด้านหน้าด้านหน้า อ่ะนี่นะครับนี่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 ดูดูตรงแผ่นเพจนี่เห็นไหมเอ้ยไม่ใช่แผ่นเพจโทษที
ค่ะ
คิ้วบันไดเรืองแสงด้วยนะครับคำว่าแจ๊สเรืองแสงเลย
อ่า โอ้โห
นะ
แจ๊ดเรื่องแสงเลย
นี่ ใช่สวยงามอ่ะนี่
อืม คุณรู้เปล่าว่าเราสามารถเสกเสกของที่แบบว่าวิเศษขึ้นมาได้สามารถทำให้รถเย็นขึ้นมาได้ด้วย
อ่ะ จริงเหรอครับ
ใช่
ทำยังไงครับ
ติง เอ้าล่วง <laughs> แทนกุญแจรถ สตาร์ทค่ะ
อ๋ออ่ะได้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 
โอเค อ่ะ
อันนี้
ยังไง
ภายในก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือกุญแจนะ ก็จะเป็นรีโมทในตัว
ค่ะ
นะครับ เป็นกุญแจ immobilizer แล้วนะครับ ถ้ารหัสไม่ตรงกันไม่สามารถไม่สามารถสตาร์ทได้
อืม โอ
ก็เรียกได้ว่าคือป้องกันการขโมยไปได้ไปได้ดีเลยนะ
้ อ๋อ แสดงว่านี้แสดงว่าเขาเป็นกุญแจเดิมๆเฮ้ย
เดิมๆ
อันนี้เราต้องปิดเพลงอะนะ
นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนพวงมาลัยนะ คือเป็นพวงมาลัยหนังสวยงามเลย
อ่า ค่ะ
แล้วก็เป็น multifunction ด้วยนะครับด้านหนึ่ง แล้วก็มีในส่วนของตัว
อืม
paddle shift มาให้
ค่ะ
นะครับ สวยงามนะ เลขไมล์นี่ดูเลขไมล์
อืม ไม่เท่าไหร่คะ
หนึ่งแสน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบโลอันนี้คือไมล์
โอ้โห
ไมล์แท้
เฮ้ย
ไมล์แท้ด้วย
โอ้โห
ใช่ คือรถปีลึกๆ แต่ว่าไมล์น้อยๆ อย่างนี้นะ หายาก
ค่ะ
นะครับ หายากเลย
ปีสองพันแปด ไมล์เท่านี้ถือว่าใช้งานได้น้อยมาก
ใช้งานได้น้อย
ใช่ค่ะ
นะครับ
อ่า
นี่ดูตรงเครื่องเล่น
อืม
ก็จะเป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ปกติ คือใส่แผ่นได้ ต่อยู
ค่ะ
เอส บี อะไรก็ต่อได้หมดฟังวิทยุฟังได้หมดนะครับแล้วก็หน้ากากของเขาเนี่ยก็จะหุ้ม
อ่า อืม
Kevlar มา
อ๋อ อันนี้เป็นเทปล่าเรียบร้อย
สวยงาม ใช่ Kevlar ลามไปยันยันเกะด้านด้านข้างเลย
อืมค่ะ
นะครับนี่สวยงามแน่นอนอันนี้
อ่า
นะถ้า
อันนี้เดิมเดิมจากโรงงานไหม
อันไหน
วิทยุ
วิทยุเดิมๆแค่แค่เขาเขาเขาแต่งไอตัวชุด
อ่าเดิมจากโรงงานเลย
Kevlar มาให้ ก็คือสวยงามอ่ะ คือให้มันดูแบบดูมีอะไรน่ามองเข้าไปอีก
อืม ค่ะ
นะ แล้วก็อ่ะในส่วนของเอกสาร
เฮ้ย
นะครับ เล่มดำก็คือมีครบๆเลย
ยังอยู่ครบ
นี่อ่ะใช่
คือใหม่มาก
ยังใหม่เลยนะ
ค่ะ
นี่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 ครับ ระบบถุงลมนะนี่
อ๋อ
ใช่ สมุดรับประกันนะครับ warranty ตรงนี้
ค่ะ
นะก็จะมีบอกการเช็คระยะอยู่นะครับ
อันนี้น่าจะเช็คระยะกระสุนได้ต่อไหม สองพันแปด
นี่ นี่โอ้โห
อุ้ยยังไง
เห็นไหมนี่นี่คือเช็คเข้าศูนย์ตลอดเลยนะ
อืม
นะครับนี่ นะนะครับด้านหลังก็คือยังไม่ถึงระยะนะเขาเลยยังไม่ได้เข้าแต่ว่าเนี่ยคือถึงระยะแล้ว
อ๋อ
นะครับก็เข้ามาตลอดเลย
ค่ะ
แล้วก็นี่ สมุดคู่มือการใช้งานนะครับ เล่มหนาๆนี้นะแต่ส่วนใหญ่อะไม่มีใครอ่านกันหรอก <laughs> นะนี่
อ่า
ก็ถ้าอ่านก็ดีนะครับ ก็จะแนะนำตัวรถไปได้อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิวเหรอคะคุณ
ติว
อ๋อ
ไปดูที่
อ่ะ ยังไงต่อ
ห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า
ค่ะ
นะครับไป
อันนี้ล่าสุดนะคะก็รีวิวเต็มตัว เพราะว่าไม่เหลือพื้นที่ให้พูดเลยนะคะ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้รีวิวห้องเครื่องก็ได้อ่ะ
อ๋อ โอเค โอเค ให้คุณรีวิวดีกว่าอ่ะห้องเครื่องอ่ะ
เอา อ่าโอเค
เพราะว่าคุณน่าจะเป็นเชี่ยวชาญชำนาญ Honda อ่ะ
อ่ะแล้ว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 นี่เราเชี่ยวชาญเรื่องเรื่องอะไรครับ
อ่ะเออ รถนี่แหละ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ อ่ะ ยังไงบ้างคันนี้
โอเค นี่ถ้าเกิดซื้อรถมือสองใช่ไหมครับอันดับแรกเลยก็คือต้องดูโครงสร้าง
ค่ะ
นะนี่มาดูโครงสร้างกันใกล้ๆเลย นะครับน็อตคันคันรับฝากระโปรงหน้านะครับนี่
ค่ะ
ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับอันนี้ก็คือให้เห็นเลยว่ารถเดิมๆนะครับเสารับคันรับฝากระโปรงหน้าฝั่งซ้ายมือก็คือจุดนี้นะครับก็สีเดิมๆนะจะเป็นสีด้านแบบนี้เลยนะครับแก้มหน้าฝั่งขวามือ
ค่ะ
น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ
อ่า
นะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าฝั่งขวามือไม่มีแกะไม่มีขยับ
ใช่ค่ะ
นะครับใช่
หัวน็อตก็ฝากระโปรงไม่มีรอยไขด้วย
ใช่
ค่ะ โครงสร้างเดิมๆอ่า
โครงสร้างเดิมๆนี่แล้วก็ที่สำคัญนะคือฝาเดิมๆจากโรงงานใช่ไหมเขาจะมีสติกเกอร์มอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สติกเกอร์เลขตัวถังแต่อันเนี้ยมันมันล้างไงมันอาจจะลางๆไปหน่อย
อืม ก็รถปี
นะครับ
สองพันแปดแล้วค่ะ
ใช่แล้วก็นี่สติกเกอร์เหรียญบาทก็ยังอยู่คือถ้าเป็นฝาที่เปลี่ยนมานะต่อให้เปลี่ยนจากศูนย์บริการก็เหอะมันก็จะไม่มีสติกเกอร์พวกนี้อยู่
อืม ใช่ ถูกต้อง อ่ะ
นะครับ นี่นี่น็อตฝั่งนี้ก็ไม่แกะไม่ขยับเลยนะ
ค่ะ
นะครับนี่ให้ดูเลยไล่ตั้งแต่น็อตฝากระโปรงน็อตแก้มนะครับแล้วก็น็อตคานรับฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีแกะไม่มีขยับ
นี่ก็ไม่แกะ แก้ม ค่ะ เฮ้ย อันนี้คุณสตาร์ทเครื่องอยู่เหรอเนี่ย
สตาร์ทเครื่องอยู่ก็ให้ฟัง
คือเบามาก
ใช่ให้ฟังไงว่าเสียงเครื่องเนี่ยคือยังเดินเรียบปกติรอบเครื่องไม่มีสวิงเครื่องไม่สะดุดนะครับ
โอ้โห ใช่ อืม
นี่ผม
ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มด้วย
ใช่ผมดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมานะ
ค่ะ อ่า
ก็จะไม่ก็จะเห็นเลยเลยว่าไม่ไม่มีพวกแรงดันไม่มีไอควันอะไรที่มันขึ้นมา
อ่าถูกต้อง
ก็แสดงให้เห็นเลยว่าเครื่องยังฟิตฟิตอยู่
ใช
นะครับพัดล่มหน้าเครื่องทำงานสองตัว
ทำงานปกติ
ครบหมด ใช่ทำงานสองตัวเลยตัวนี้จะได้เป็นระบบเกียร์
ค่ะ
เอ ที เอฟ นะครับจะยังไม่ใช่ ซี วี ที นะนี่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง i วี เทค สี่สูบแถวเรียงนะครับหนึ่งพันห้าร้อย
อ่า
ซีซี อ่ะนี่อันนี้ก็เทคเปิดโลกเปลี่ยนอย่างที่เขาได้ได้พูดกันไว้นะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแจ๊สเอามือออกก่อน
อ่า
เดี๋ยวก็ น้ำตาไหล
ทำไมคะ
มันจะหนีบไง
อ๋ออ่ะ
อ่ะ นะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณแบงค์
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
อุ้ยสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
อ่าเลขไมล์อ่ะ
ผ่อนน่าจะประมาณห้าพัน กว่าบาทเนาะ
อ่ะห้าพันกว่าบาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้คันนี้
ใช่ ฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้ออกได้ทุกอาชีพเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะคะ หรือว่ารัฐวิสาหกิจพนักงานนะคะ
ครับ
ทั่วไป พนักงานบริษัท หรือว่าทำอาชีพค้าขาย ขายของออนไลน์ก็ออกได้เหมือนกัน
ใช่ออกได้
ใช่อ่ะ และที่สำคัญคันนี้จัดไฟแนนซ์ก็ได้
จัดได้ด้วย
ของเราอ่ะดีตรงที่มีใจมีจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงหน้าบ้านด้วย ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาของเรามีในส่วนของการจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ใช่ แล้วถ้าลูกค้าแบบไปไฟแนนซ์ไปถึงหน้าบ้านแล้วลูกค้าหลับไม่ตื่นเงี้ยเราเราจะทำไงเราปลุกไหม
ถ้า ไฟแนนซ์ปลุก
ปลุกเลยเหรอ
ไฟแนนซ์เคาะเลยเคาะเคาะหน้าบ้าน
เขาเลยออกมา ออกมาเซ็นก่อนเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆก็ได้พี่พี่ตื่นตื่นอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อโอ้ใจดีเนาะ
เออใจดีใจดีไฟแนนซ์เราใจดีค่ะอ่ะแล้วยังไงต่อคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างสำหรับตอนนี้
โอเค ครับ โปรโมชั่นเหรอเดี๋ยวให้
ค่ะ
ให้คุณเอิญพูดดีกว่า
อ๋อ ให้เอิญพูดใช่ไหมตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ
ใช่
ขับฟรีนะคะ หกสิบ วันเลยโปรโมชั่นขับฟรี
ครับ
หกสิบ วันไม่พอนะคะ ตัวรถออกง่าย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วย
ครับ
ขึ้นอยู่กับเครดิตผู้ซื้อนะ เป็นหลัก
อ่า
อ่ะ แล้วก็ของแถมจุดอื่นๆ คันนี้ยังไม่มีฟิล์มนะ ซื้อกับเอิญเดี๋ยวเอิญติดฟิล์มให้เลยรอบคันนะคะ
อ่า
พร้อมกับทำสปารถให้ด้วย
อ๋อ สปารถนี่มีอะไรบ้าง
ก็ทำความสะอาดภายใน ขัดเคลือบภายนอก
ครับ
ค่ะ
เอ้าแค่นี้เหรอ อ๋อ
<laughs>
ไม่สปารถก็คือการล้างรถให้ใหม่หมดนะครับทั้งภายในดูดฝุ่น
ก็ต้องล้างอยู่แล้ว
แล้วก็ล้างห้องเครื่อง
อ่า
ล้างซุ้มล้อ ขัดสี
อ่า
ขัดหยาบ ขัดละเอียดอะไรอย่างนี้ให้หมดเลย
โอ้โห
ใช่ แล้วก็
อันนี้ก็คือเราดูแลให้
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เลยตรวจเช็คช่วงล่างให้
ค่ะ อ่า เปลี่ยนถ่ายให้ด้วย ใช่ค่ะ
นะครับประมาณนี้
ถูกต้องเลย
อ่ะ
ก็ประมาณนี้สำหรับตรงนี้ก็ให้คุณแบงค์นี่แนะนำตัวหน่อย
ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
อ่า
ให้ช่องเพชรยนต์ของเราด้วย
ใช่ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะถ้าถูกใจรถคันนี้นะคะ
ใช่ นะครับ
ติดต่อหาพวกเราได้เลย ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอ
ด้านล่างที่ที่ขึ้นไว้
ด้านล่าง ด้านล่างเลย
นะครับอ่า
โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณคุณแบงค์มาก ๆ เลยนะคะที่มารีวิวนะคะ
ขอบคุณคุณเอิญเหมือนกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับสวัสดีครับ